สวัสดีครับผม วันนี้วันนี้พามาดูเขาตัดไม้ ไม้อู้ มา มากับมากับพระ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใช้ชีวิต เดินตามพระละ นั่งรอดู ช่างดู ทีมงานเขาจะเอาลงแบบไหน
ทำไมบ้างคุณมองคุยไทยก่อน
เพื่อนเนาะ
ว่าหนู
ยิงใจซีมเนาะโอเคสดับเลยเด้ง
อ๋อยี่สิบบ้างไม่ฟัง
กระกระทำ
ดูเขา
กระทำมา
ตามมาพระอย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่ได้เล่น ให้ให้เพื่อนเพื่อนเขาดู ขอขออันนั้นนะนะหลวงพี่ ขอสนีน้ำมัน
โอ้สนิท
สมันน้ำมันอันนั้นนะน้ำมันพราย อนุงูเขียวนะ
งั้นงั้นเอาเอาน้ำส้มไปก่อน เอาน้ำส้มไปก่อน เอาน้ำส้มไปทาก่อน
น้ำส้ม อาบอาบเลยบอก
อาบเลย ล้างหน้าด้วย มันจะได้หวานหวาน
หลังหน้าน้ำมะพร้าว ใช่น้ำส้มน้ำเนี่ย หลวงพี่ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน
รำเพื่อน จริงจัง
สี่พันสี่พัน
จริงจังนะอันนี้จริงจังมันตลกอะไรนี่
จริงจัง
มือเดียวนี่นะต้นเดียวนี่นะ อ๋อ
ให้ให้ไปแล้วหนึ่งพันหรือสามพัน
ก็คือไม่ต้องจ่ายเลย
ต้องจ่าย
นึกนึกนึกว่าจ่ายพันเดียวไม่ต้องจ่าย บาป ตลกครับ เป็น เป็นเป็นหลวงพี่แต่ก่อนอยู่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 ด้วยกันสองคนแบบมีอะไรถ้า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 คนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะจะลงจะลงคลิปหลวงพี่ตอนที่ยังไม่บวช เป่าเคนเพราะ เป่าเคนอู้เชลชอลเชลชอลเชลชอลเพราะมันมีคลิปผมถ่ายอยู่เดี๋ยวผมลงให้ ทีนี้ท่าน ท่าน อย่าอย่าอย่า อย่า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 ว่าบาปท่านอกหักรักคุด ท่านกัน <laughs> ท่านก็หนีไปบวช ไปหนีไปบวชตอน ตอนนั้นน่ะตอนตอนที่ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ เริ่มคุยกับเขาใหม่ๆแต่ตอนนี้เขาทิ้งไปแล้วหลวงพี่ก็ยังไม่สึกเดี๋ยวผมก็เดี๋ยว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 ผมก็ได้ไปอยู่กับหลวงพี่อะ เอออยู่ด้วยกันแล้วทีนี้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสร้างวัดทำสำนักให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยว แต่ทีนี้เขาไปเขาเขาเขาทิ้งไปแล้วหลวงพี่ยังไม่สึกผมซื้อไอ้นี่เนี่ย ซื้อเสื้อผ้าซื้อซื้อซื้อรองเท้า Converse สีสีดำ คู่หนึ่งสีขาวคนหนึ่งสีดำผม โทษนะสีดำเนี่ยผมใส่ สีขาวเอาไว้ให้หลวงพี่จะสึกไม่สึกจะสึกไม่สึกผมเลยเอา เอาไปจำนำเรากิน <laughs> โอ้หัก
จะนำเราไป
<laughs> จำนำเอาเงินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าตะโดนนะเอาเอาไปเลขเออเอาไปเลข
ไปแลกเอาไปแลก
ได้กักหนึ่งเอ็มร้อยหนึ่งไม่พอเมาดอก ปากดำ ไม่ผมไม่ได้ดูไม่เป็นคนที่ไม่ชอบดูบุหรี่แต่ว่า กินกาแฟ แล้วพี่ยังไม่สึกจริงๆหรอ ไม่สึกจริงๆหรอ
อ๋ออันนี้ก็บอก
จริงจังจริงจังนะ
จริงจัง
นะ
อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
สึกไป เข้าพรรษาอีกเดี๋ยวเข้าพรรษาก็สึกไม่ได้ยาวอีกผมก็รออย่างนั้นอีก ผมไม่มีเพื่อนคุยผมเสียใจผมไม่มีเพื่อนคุยผม เดี๋ยวจะไปไป ไอไอมุดน้ำสระตายเลย ลำบากมาสวดผมอีกเนี่ย
ได้ตัวให้ฟรี
อืม
กันเองไม่เป็นไร จ่ายคนละครึ่งก็ได้
สแกน
สแกน สแกนจ่ายก็ได้
นี่นี่ต้อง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 ให้หลวงพี่ อยู่ประคับประคองเนี่ย ไม่ไหว
วัดวัดวัดลงที่ สี่จี แล้วไอ้ ห้าจี แล้ว
ฮะ
วัดลงที่ ห้าจี แล้ว
หาจีเลยวะ มินทบาทสแกน
โอเค
จากบ้านไปเลยไหม ตอนนี้ ผมกลับกล้องไม่เป็นผมขี้เกียจกลับกล้องเพราะว่าจะกลับกล้องให้ให้ให้ดูที่เขาขึ้นนะกลับไม่ไม่ไม่ใช่กลับไม่เป็นมันมันมันต้องกดหยุดก่อนแล้วแล้วก็ แล้วก็ไป กลับกล้องนะกล้องล้างนะ แต่มันขี้เกียจดิมันร้อน ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจ ไป หา ตั้งแต่วันร่ำลานำพารักกอด เต็มหัวใจ น้ำนะ กินน้ำกันได้ปะ อ้าวหลวงพี่ไม่ชั้นหลวงพี่ไม่ชั้นโอ้ อัดก้อนน้ำแข็ง
โอ้ยมันก็ได้ เป็นทุกนะ เป็นร้อนเลยมาไปร้านเอาให้
ขนาด ลูกตนชั้นที่ไหนกันนะเดี๋ยว
ครับว่า
นะ โอ้ย หลวงพี่บอกหลวงพี่ไม่ชั้นแล้วหลวงพี่บอก หลวงพี่บอกชั้นไปเลยผมก็เลยขออนุญาตหลวงพี่ พี่ชั้นจะมาร์ก
อืม มีมาเอามาถวายนะเด้อ
ชั้นจะมา ชั้นเสร็จก็เป่าเต็มหาเสน่ห์ให้ผมนี่แหละโอ้ยมีแต่น้ำน้ำมากเต็มหัวหมด <laughs> ขัดเป่าขนาดนี้ยังไม่มีใครเอาเลย <laughs> คิดดู <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ของลุงพี่ไม่ขังนะผมเลว <laughs> เลวในสายตาเธอ ฉันมันเลวในสายตาเธอเหนื่อยใจเด้ บางทีแบบ อ่ะช่างมัน นู่น อ่ะไม่เมาไม่เลิก รอ ขอบตามันชอบ ขอบตามันมันเป็นฝ้าดิ ผมชอบอันนี้นะชอบแบบไปเลี้ยงวัวตามทุ่งนาอย่างเงี้ยแบบไอเราแบบแบบผู้ชายแบบ บ้านนอกเซ่อๆอย่างเงี้ยนะไม่ต้องใส่อะไรหรอก รู้ตัวอีกทีเอ้า อายุสิบเจ็ดสิบแปดฝ้าขอบขอบตาแล้วอู้ตายแล้ว กับหลวงพี่แต่ก่อนอยู่ด้วยกันงงแงงงงแงงงงแงง ตอนนั้นผมผมยุ่งอยู่กับไอ้ไปดูเขาเกี่ยวข้าวนะโทรมาหาผมทุกวันมาหาหน่อยสิมาหาอยู่ที่บ้านหน่อยผมยังไม่ว่างยังไม่ว่าง เกี่ยวข้าวเสร็จไปอีกทีไปหาอยู่บ้านแม่บอกบวชเป็นพระอยู่วัด โอ้อันนี้เรื่องจริงอันนี้อันนี้อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเด้ผมไม่ได้พูดเล่นเด้ จริงจังเลยซีนาจริงจัง นางร้องไห้เจ็ดวันเจ็ดคืนผม คิดถึงพี่คืนคืนคืนอ่ะจริงๆแบบ งองแงงงองแงงกันอยู่สองคนดิ แต่แต่นี่ตอนนี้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 อกหักเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ด้วยละ เดี๋ยวไปหละลานก็อยู่ที่บ้านเลย <laughs> ตามผม กลับวัดเดี๋ยวขอน้ำมันพาย ไอ้ หมูเขียวหางไหม้ในเด้อหลวงพี่ ดีใส่ดีใส่สาวจริง มันเขาทิ้งมา ควรทิ้งแหละเรามันเลว ช่างมัน ไม่ชัดกินหมากมันหลวงพี่นะ แล้วก็ไว้ผมยาวๆนุ่งขาวห่มขาวแบบ แบบแล้วก็เดินตามหลวงพี่อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเรียนเดี๋ยวไปเรียน คาถาคาถาคาถาเรียกผู้สาวหลวงพี่ แบบเราเรานั่งดูอย่างเงี้ยเรานั่งอยู่ปุ๊บเราก็เป่าคาถาแล้วก็ดีดใส่เห็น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 สาวเราก็ดีดใส่เห็นผู้หญิงที่เราแบบดูแล้วแบบเขาจริงใจกับเราเราก็ดีดใส่เปาะผมผมเคยเรียนกับหลวงพี่เนี่ย แกสอนผมเคยเรียนผมเอาไปลองนะเอาไปลองผมก็ นั่งว่าเห็นเห็นเห็นสาวแบบที่เราแอบชอบนะ เขาก็ เขาไม่รู้ตัวไม่รู้แหละเราก็นั่งมองหลวงพี่บอกหลวงพี่บอกถ้าถ้าเขาหันมาปุ๊บเราเราดีดดีดดีดนิ้วใส่เลยได้ครั้งแรก ผมก็นั่งมองพอเขาหันมาปุ๊บผมดีดนิ้วใส่เลยเดี๋ยวเปาะ เขาหันมาเนาะ เขาหันมา หันมาปุ๊บเขาก็หันกลับ พอหันมาครั้งที่สองผมก็ดีดเปาะใส่เขาก็ยิ้มเอ้ย เท่ๆ เซ็ตเท่ๆคิดในใจนะ พอพอพอครั้งที่สามเขาเขาหันมาแล้วก็ยักคิ้วให้นะยักคิ้วนี่ แล้วก็ดีดเปาะ นี่เขาเดินมาหาเลยเขาก็เดินมาเขาเดินยิ้มมาหาเลยเนี่ยเขายิ้มผมก็นั่งอยู่แบบนี้นะผมคิดในใจว่าเออของมันแรง เขาเดินมายิ้มเขาเดินมาเขามาปุ๊บเขาก็ก้มกระซิบตรงหูเนี่ย แล้วเขาก็กระซิบเบาๆดีทับโอ้มึงแล้วเขาว่าอย่างนี้ หมดเลย หมดเลย ต้องไปเรียน ต้องไปเรียนมาไหมเอ้าชนแก้ว แล้วมีเจ้าของวิชาครับเลย ทองทองพิษ เดินว่านึกว่านึกเดินมานึกว่าเขาก็จะมากระซิบบอกไกลๆนึกว่าเขาจะบอกว่า หนูรักพี่นะเราก็คิดอย่างนี้เนาะเราคิดในใจนะคิดอย่างนี้โดนเท่ๆลงลูกพี่ ของลูกพี่แรงเดินมากระซิบตรงหูนึกว่าเขาจะกระซิบอะไรดีนะโอ้มันเนี่ยอะไร โอ้โห นั่งร้องไห้เจ็ดวันเจ็ดคืน เสียใจ เอา ทำไมเงียบปิด พาหลวงพี่มาขับรถ ขับรถตามทางมีแต่นั่นน่ะมีแต่ไอ้รถ รับคนเป็นโควิด ไอ้ชิบหาย ของลม ดูแรงไม่แรงดูของลม เดี๋ยวตังไป ตายเลย อย่าลมนะ ฮะ ดูด้วยนะลมทำยังไงลมพี่บอกเดี๋ยวลมอีกเอาลมแต่ลมแล้วก็ตั้งมาใหม่เมื่อชีวิตคนเราแหละลมมันก็ต้องลุกลมมันก็ต้องลุก ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจลมลุกลุกลุก จีบกันงงแงงงแงงงแง ตัวสาวกัน เขาจีบกัน ไอ้ไอ้ผมมานั่งโซเลอยู่กับหลวงพี่ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพลอเพลอได้เป่าหัวให้ผมอีก มีแต่น้ำหมากออกมาก่อน สไตล์เดียวกันครับกับหลวงพี่สไตล์เดียวกันชอบวัวดิ เห็นวัวไม่ได้ดิ ชอบวัวเห็นวัวไม่ได้เห็น วันนั้นเห็น เห็นเห็นวัวสวยพาผมไปดู วัวเห็นเหลืองเหลืองไหล วัวเห็นเหลืองเหลืองวัวก็ไล่เนาะวัวจะรู้บ่เป็นหลวงพี่หลวงพ่อ ลำบากผมเลย ปกป้อง นี่อย่างนี้เลย เอาอันนี้เลยวัววิ่งมาเนี่ยเอาอันนี้เลยจะเทแบบ รับแทนหลวงพี่ปึ๊กอย่างนี้เลย อันนี้ราวเลย ไอไอ กระดูกให้ปลาลาลาวลาว
น้องมันเป็นชั้นเล่าเนอะตอนนั้นที่มัน
จำไว้นะ เออ
มามาตั้งเด้ ใจเรือ
มันชันกันนะ
ได้ ตั้งคือ
ชันกัน เอาจ้ะอยู่น้ำแข็งดะดะตึกมัดเลื่อยมัดจะเราเลย
เออ
มือดะตึกจะเดินตะปีก ตา <laughs> ซื้อน้ำแข็งมาซื้อน้ำแข็งมาให้ตาแกใส่กระติก ใส่บกบก เนี่ยตาแกใส่อ่อนอ่อน <laughs> ซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกบอกทำยังไงก็ได้จะให้ละลายก็บอกต้องเอาน้ำมาแช่มันถึงไม่ละลายเปิดมาไม่มีไม่มีน้ำแข็งเหลือเลย
គ្រូเนาะไปไอ้ไอ้ไปអស់
ตา
លោកเอาចាស់ទេ
ไป ฮะ <laughs>
ជ
จุดเชิญเนาะ ขนาดใด มันเศร้าสะอาดพอ จับชื่อจับจับเนาะร้อยแปดพันเก้า เบิกเมื่อน้ำแข็งน้ำแข็งปัดจอ
เอ้ย
บอกแช่ยังไงก็ได้อย่าให้ละลายตาแกบอกง่ายนิดเดียว ใส่น้ำเยอะๆ เปิดมาไม่ละลายจริงๆ แต่ไม่มีก้อน <laughs>
เรือปะเรือไปห้องแท้
อู้มันสูงนะสูงลิบเลย คนขึ้นเลย เดี๋ยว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 ตอนที่เขาตัดเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยว ผมคนผมเป็นคนผมเป็นคนกลัวความสูงเออเดี๋ยวพี่ไป
เราเป็น
ไป